ฤดูฝนเป็นช่วงที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขอแนะให้ประชาชนติดตามพยากรณ์อากาศ ข้อมูลปริมาณน้ำ และประกาศเตือนภัย พร้อมปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เก็บกวาดและกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ เพื่อระบายน้ำได้อย่างรวดเร็ว พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม ให้จัดทำแนวคันกั้นน้ำ ป้องกันน้ำท่วมบ้าน จัดเตรียมสิ่งของที่จำเป็นไว้ใช้เมื่อเกิดภัย หากฝนตกต่อเนื่อง และระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น ให้ขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง ตัดกระแสไฟฟ้า และงดใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อน้ำท่วมบ้าน หลีกเลี่ยงการเดินและประกอบกิจกรรมบริเวณที่น้ำท่วมสูง และกระแสน้ำไหลเชี่ยวป้องกันการจมน้ำ ไม่สัมผัสและจับวัตถุที่เป็นโลหะ เมื่อร่างกายเปียกชื้น หรือยืนบนพื้นที่ชื้นแฉะ ป้องกันไฟฟ้าดูด หากสถานการณ์รุนแรง ให้อพยพหนีไปตามเส้นทางที่ปลอดภัย การเรียนรู้วิธีปฏิบัติตนอย่างถูกต้อง จะช่วยให้การดำเนินชีวิตในช่วงที่เกิดอุทกภัยเป็นไปอย่างปลอดภัย ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ป้องกันภัยเชิงรุก บรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่